ต่อเลยอึ๊บเออ
โอ้ย
ลำงามงามงาม
โอ้สวยอ่ะ
สวยมากเลยอ่ะ โอ้ลงผู้ใดอ่ะ มันจะลงนี่อ่ะ ได้หมดอ่ะ โอ้ยมีศูนย์น่ะมีศูนย์น่ะ
โอ้
นี่นะครับนี่นะครับ
โอ้
โอ้
พอจะได้แล้ว
เบาไปเนี่ยหมดแล้วเนี่ย
เอาแรงแรง แรงแรง
เดียวนะ
ไม่ปอ
เออ
ใช่
ว่ามึง
ถ้าขึ้นนิดหน่อยเดียวโอเคมีแล้วได้แล้วเนี่ย
นี่เลยอ่ะ
นิดเดียว
มีเลยลูกสองอย่างนี้เลย
ถ้าเร่งมันมีเร่งเลยอ่ะ
ไอ้ต่อมเร่งเบาอ่ะ
ถ้าเร่งเบามากแต่ขึ้นได้นะได้ถูกละจับหมดละ
ลายแม่นวะ
เกือบแล้วเนาะ จบแล้วนิดเดียวได้สูตรแล้วอ่ะ
แม่น
ที่ตัวนี้ตัวดำนะ
ใจเย็นฝั่งศูนย์ไว้เดียวเนาะเอาแบบ <laughs> ขี่มันเมินเมินอยู่
คนอื่นจะได้นี่นะ
<laughs> ถ้าศูนย์ไว้เดียวมันขี่กำเดียวผมมั่วละ
อื่นมันจะได้ไล่ตาย
คนอื่นไม่อย่าเสียใจเพราะอะไรกัน
<laughs>
คนเดียวอ่ะ มา